เมื่อวานนี้นอกจากจะมีนักเตะทีมชาติไทยลงสนามแล้วนะคะ ทีมโปโลไทยก็แข่งขันเช่นกันค่ะสำหรับทีมขี่ม้าโปโลไทยก็ประเดิมชัยชนะซีเกมนัดแรกด้วยการเอาชนะบรูไนไป เจ็ดต่อห้า อ่า เจ็ดจุดห้า ต่อ เจ็ด ค่ะ การแข่งขันกีฬาขี่ม้าโปโลซีเกมที่สนาม วี เอส Sport Club บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ แข่งขันระดับ สองถึงสี่ โกวันแรกค่ะ ทีมไทยในฐานะรองแชมป์ซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นำโดย สอง พี่น้องตระกูลศรีวัฒนประภาอัยวัฒน์กับอภิเชษฐ์พร้อมด้วยณัฐพงษ์ปทุมลีและธนาสินเชื้อวังคำ พบกับบรูไนซึ่งเป็นดีกรีอันดับ สาม ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า นำมาโดยเจ้าชายอับดุลมาตีนโบเกียค่ะ ก่อนที่การแข่งขันเริ่มขึ้นทีมสาวไทยก็ได้แต้มต่อจากบรูไน ศูนย์จุดห้า นะคะ ทีมไทยนะคะได้แต้มต่อ ศูนย์จุดห้า เนื่องจากมีแฮนดิแคปทีมรวมเนี่ยน้อยกว่าบรูไน ปรากฏว่าตลอดเกมบรูไนแซงนำแต่ว่าก่อนหมดเวลาทีมชาติไทยก็พลิกกลับมาเอาชนะ เจ็ดจุดห้า ต่อ เจ็ด ค่ะ เก็บชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จ นัดนี้ณัฐพงษ์ปทุมลียิงคนเดียว ห้า ประตู และอภิเชษฐ์ศรีวัฒนประภายิงอีก สอง ประตู สำหรับนัดที่ สอง ทีมไทยก็จะพบกับฟิลิปปินส์วันที่ หก ธันวาคมนี้เวลา สิบแปด นาฬิกาตรงที่สนามเดิมเลยค่ะ วี เอส Sport Club บางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการก็ไปชมไปเชียร์ให้กำลังใจกันได้ค่ะ